8340รุ่นโซลินอยนอกครับ อันนี้อุปกรณ์ส่วนควบมาครบๆเลยนะครับบังโคลนหน้า ยางเรเดียนสวยๆเลยนะครับ อันนี้กำลังติดตั้งแอร์อยู่นะครับ ยางเรเดียน4เส้นครับ ยางนี่น่าจะชุดนี้น่าจะแสนกว่าครับ เรเดียนเลยนะครับ หล่อมากครับคันนี้ นี่ฮะยางเรเดียนครับ มีร้อนๆอย่างนี้นะครับเป็นเรเดียน น่าจะกว้างๆอย่างเงี้ยครับยางเรเดียน ยางหลังนี่น่าจะเส้นหนึ่ง18 4 38 46085นี่น่าจะเส้นประมาณ60,000 บาทนะครับ เนี่ยเส้นประมาณ60,000สองเส้นจะ120,000ยางหน้าเส้นละประมาณเกือบ30,000ตีว่า200,000ครับ4เส้น4เส้นนี้200,000ครับยาง ได้ไปคุ้มนะครับอันนี้ จะบอกยกสองข้างนะครับ ภายในกิ๊บๆเลยครับ นี่กำลังติดตั้งแอร์นะครับ รถสวยๆนะครับวันนี้ ใหม่ๆเลยครับ